ใกล้ๆน้ำตกที่เราจะไปเล่นกันนะคะ เขามีร้านอาหารที่ เข้าท่า
ทางลงสวยดิ
คือสวยอะค่ะ คือร้านนี้นะคะ เขาทำแบบ เป็นลักษณะรีสอร์ทเลย แต่ความจริงเป็นร้านอาหารอย่างเดียวนะคะ ตรงตึกที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ย เป็น ที่นั่งรวม แต่ก็จะมีที่นั่งเล็กๆ แล้วก็จะมีเป็นเก้าอี้ที่วาง outdoor ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการนั่งข้างนอก เวลาที่แดดมันร่มลมตกแล้ว ตอนกลางวันมันร้อนๆก็นั่งข้างในค่ะ อย่างที่เรามาวันนี้ก็จะนั่งข้างในนะคะ ก็จะประมาณนี้
สองค่ะ
พ่อบอกให้เปิดแอร์ด่วน อย่างร้อนอะ แล้วก็จะสั่งข้าวมากินกันนะคะ ไม่กินอะไรมาก เพราะว่ามันเวลาอากาศมันร้อนๆเนี่ยมันไม่ได้หิวอะไรมากมายเลย มันไม่เหมือนตอนช่วงหนาวๆหนาวๆเนี่ยจะอยากกินนู่นกินนี่ ข้าวนี้คือปูเลานะคะ
เวทภูเหลา
ไม่ใช่ข้าวผัดนะ ปูเลาก็คือข้าวที่หุงกับผักอะค่ะ
มัชรูม
จานที่แม่สั่งมาเป็น
กินป่ะใช่มัน
มัชรูมชิลลี่นะคะ ก็คือ เอา เห็ดกระดุมอะค่ะ ไป คลุกแป้งแล้วก็ทอดให้กรอบนะคะ แล้วเอามาผัดซอส หัวหอม พริกหวาน ออกรสชาติ เผ็ดเผ็ด เปรี้ยวนิดนึง หวานนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เป็นเมนูแบบกินเล่นน่ะ ไม่กินแม้แต่ ข้าวนะคะ เดี๋ยวว่าแต่โรตีเลย เมนูนี้สามารถกินกับโรตีเปล่าๆได้นะคะ อร่อยดีเหมือนกัน แต่บางคนโดยเฉพาะคนอินเดียนะเขาก็จะบอกว่า เออมัน แปลกๆหน่อย คือเขาชอบกินอะไรหลายๆอย่างถ้วยเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเราชอบกินอย่างเดียว เขาก็เลยมองว่าเออกินเข้าไปได้เนาะอย่างหนึ่ง ของน้องซิมรันเป็น Manchurian soup ค่ะ เขาใส่ หมี่ทอดกรอบมาให้ด้วยหน่อยนึง Manchurian soup จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ น้ำซุป เหมือนน้ำแดง น้ำแดงอะค่ะ ไม่ใช่น้ำแดงแฟนต้านะ น้ำแดงแบบ หูฉลามน้ำแดง กระเพาะปลาน้ำแดงอะไรแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะนั้น น้ำสีแดงข้นๆ เปรี้ยวๆหวานๆ บางทีมันก็ไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินโรตีเนาะ ก็ กินซุปก็ได้ ตรงนี้เป็นที่ตั้งแก้วน้ำแล้วก็เป็นพวกของขนมขบเคี้ยว มื้อนี้ก็จ่ายไปประมาณ 800 กว่ารูปีนะคะ ประมาณ 300 กว่าบาท ตรงส่วนนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ ก่อนจะไปกินข้าวก็ล้างมือตรงนี้ อันนี้เป็นที่นั่งข้างนอกค่ะ เอาไว้นั่งตอนเย็นๆนะคะ ที่แดดหมดแล้ว เขาวางไว้อย่างเงี้ยแสดงว่ามีคนนั่ง มีคนชอบนั่งข้างนอก โดยเฉพาะหน้าหนาว หน้าหนาวตอนกลางวันเนี่ยนั่งข้างนอกดีมากเลย มันตากแดดไปในตัว แต่ถ้าตอนกลางคืนอ่ะควรจะเข้าร่มดีกว่า เพราะลมมันแรงนะคะ เอาละกินกันอิ่มแล้วก็มีแรงเล่นน้ำตกละทีนี้